คุณวิรัต วรศสิรินครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพวิรัต วรศสิริน พรรคเสรีรวมไทยขอกราบเรียนหารือท่านประธานถึงเรื่องการ ลักลอบตัดไม้ในเขตป่าสงวนโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมที่ผ่านมา ร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสมหัวหน้าสาขาพรรคเสรีรวมไทยเขต1มุกดาหารได้รับเรื่องร้องเรียนจาก ชาวบ้านพร้อมหลักฐาน ขอปิดชื่อชาวบ้านนะครับว่าขอภาพที่1นะครับผมได้มีรถบรรทุก6ล้อสีขาวทะเบียนตามที่ว่านี้ 817XX1 สกลนครขนไม้ออกจากป่าสงวนแห่งชาติบ้านฝั่งแดง ดงหลวงจังหวัดมุกดาหารวิ่งตามถนนเปรมพัฒนา ขอภาพที่2ครับโดยมีรถของมีตรากรมป่าไม้เนี่ยนะครับทะเบียนผอพึ่งวแหวน 7XX9 ขอนแก่นวิ่งนำหน้าไปด้วยขอภาพที่3ครับ ชาวบ้านคันขวานะฮะก็วิ่งแซงไปเพราะชาวบ้านสงสัยเห็นมีการลำเลียงไม้ออกจากป่าได้ขับรถตามไปดูนะครับและได้โทรศัพท์แจ้งตำรวจสภ.ดงหลวงตำรวจก็วิทยุให้ป้อมยามบ้านเหลืองดง ออกติดตามไปและโบกให้จอดและหยุดตรวจตรงโรงงานแป้งมัน ท่านประธานครับชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ชื่อนายพอพานมีตำแหน่งระดับหัวหน้าในป่าไม้มุกดาหารลงจากรถพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าไม้ที่บรรทุกมาในรถเนี่ยเป็นไม้ตายยืนต้น จะนำไปสร้างโรงจอดรถที่สำนักงานป่าไม้ มุกดาหาร ท่านประธานครับเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ชาวบ้านมาร้องเรียนดังนั้น ร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองสมหัวหน้าสาขาพรรคเสรีรวมไทยเขต1มุกดาหารก็ได้ลงพื้นที่พร้อมกันนะไปตรวจสอบว่าไม้ดังกล่าวมาทำที่จอดรถจริงหรือไม่แต่ท่านประธานไม่มีไม้ครับ ดังนั้นท่านประธานครับตามที่แจ้งมาทั้งหมดนี้สรุปว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ชื่อนายพอพานเนี่ยได้อาศัยอำนาจหน้าที่ของตนเองตัดไม้ในเขตอุทยานแห่งชาติและป่าสงวนออกไปขาย โดยใช้รถ6ล้อแบบมีเครนยกและรถที่มีตรากรมป่าไม้เป็นรถนำขบวนไปในการขนไม้ครั้งนี้จึงนำเรียนท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีและอธิบดีกรมป่าไม้ช่วยตรวจสอบด้วยครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ